โอ้ คืออะไรเต็มปากเลย เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ พุ่น โอ้ย โอ้โห เอาเอา เอาเอา เอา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 นั่นเอาเอา เอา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  ออกมาเร็วเร็วเร็ว ขู่เขาอีก ขู่เขาอีก หุย เขาบ่ใกล้ดอก หนูตัวเดียวนึง เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ เอาเอาสิไปเสื่องไว้ทางใดบัดนี้ <laughs> เขาบ่ให้ใกล้หนู <laughs> เขาแพงหนูเฮ็ดจั่งใดสิไปจับออกได้ล่ะบัดนี้ นั่นนั่น สิมันเข้ากูตู้เสื้อผ้าบ่ไปสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้เอาเอา โอ้ยเนาะ หนูตัวเดียวคู่ว่าซั่น เฮ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยว เต็มปากเลย ขู่เขาอีก เบิ่งตา โอ้ย พูน อืม ญาติมาได้แล้วพี่น้อง ก็สิเอามาทิ่ม นี่หนูหน่อยตัวเพิ่นคาบมือซะวังหันนะ เฮ้ยเงียบออกไปเร็วๆ มันบ่มีหยังเอาเอา มาหน่อยตัวนั้นพุ่นหนูโยนเขาพุ่นแล้วพี่น้อง หนูโยนเขาป่าแล้ว เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเอาเอา แฮม บักแฮม เนี่ย โอ้ยนอ มันบ่มีอิหยัง มาเร็วๆเร็วๆขยะขยะสิเอาไปถิ้ม แฮม โอ้ยหมาก็ได้ ขยะแหม มันบ่มีหยังอยู่ในนั่นแหม เฮ้ยหมอนี่ โอ้ยนอเบิ่ง แฮม ขอขอลูกขอมาเร็วๆเร็วๆให้แม่ขอไปไป เอาไปทิมเอาไปทิม โอ้ยอือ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  เข้าสวนกินไผ่ หมูกินไผ่ เฮ้ย ไปแล้วไปแล้วเห็นไก่ มีเอ็ดเลียดแล้วตัวหนึ่ง เห็นไก่ ไปคุบไก่มาต้ม <laughs> เฮ้ย คือเมบอยู่หม้องเก่าคักแต่เธอ เมบจอบไก่บ่ หึ เมบจอบไก่บ่ บ่ติงบ่ปากแท้ โอ้ พิว เฮ้ย พิว ตูดแล้วเนี่ย ปะ จะเข้าบ้านแล้วครับผมหันมามองกล้องหน่อยสิลูกเร็วเร็วเร็ว พุ่นน่ะนั่งงาม เฮ้ย ซีเมนเพิ่นอยากออกกล้องน้ำคักแน่ <laughs> พอแล้วพอแล้วเบิ่งใส่ โอ้โหขาดำปีปีอีเมียเอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยนัวตอนนี้กำลังเกิดการชุลมุน <laughs> ชุลมุนหมาแมว <laughs> พุ่นนะ โอ้ยดีคักซักข่อยนี่ชีวิตนี่ ชีวิตดีมีแต่แมวกับหมา งึดหลายเนาะ จ้า จ้า ไปเลยเด้อบัดนี้ จะจบคลิปแล้วครับ บ๊ายบายแล้วนะครับ วันหลังค่อยเจอกันใหม่นะครับผมนะครับ <laughs> ยังบ่ทันออกจากนี้ได้อยู่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นนั่น ยังบ่อันนี้ย่านหมา ย่านหมาย่านอันนี้ ไล่เพราะว่ายังบ่ทันได้คุ้นเคยกันปานใด ไปแล้วครับพุ่นตัวนึงอยู่ในสวนพุ่น ไอเสือดำ ไอคุบหนู บ๊ายบาย